นิยายแปลเองฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ตอนที่สามสิบหกฝั่งตรงข้ามมีอีกหลายร้อยคนฝั่งพวกเขามีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นสามารถฝ่าล้อมและกลับมามีชีวิตได้ก็ดีเท่าไรแล้วเหอเหลียนหลงจิ่วเห็นว่าเว่ยจิงซวนยังคงตำหนิตัวเองจึงถามถึงที่มาของโจรที่มาของโจรพวกนั้นสามารถสอบถามได้อย่างชัดเจนหรือยัง องครักษ์ซวนหวู่ที่ส่งไปเมื่อวานนี้จับผู้นำของพวกเขากลับมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคาดไม่ถึงว่าจะเป็นกบฏของฮ่องเต้องค์เก่าท่านก็รู้ครอบครัวของพวกเขาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏพวกเขาเกลียดชังท่านพวกจะเขาวางแผนที่จะกบดานที่ภูเขาและรอโอกาส แต่ไม่คิดว่าจะเจอพวกเราก่อนที่จะลงมือแค่ไม่กี่วันในหมู่คนพวกนั้นมีคนที่รู้จักท่านดังนั้นเลยลงมือกับพวกเราเหอเหลียนหลงจิ่วเลิกคิ้วดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นแผนที่เตรียมไว้ใช่แล้วพี่ก้าวอย่างไรก็ตามแม้ว่าโจรเกือบทั้งหมดในภูเขาเว่ยหมิงจะถูกจับกุมเมื่อวานนี้ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่มีปลาหลุดลอดตาข่ายไปดังนั้นองครักษ์ซวนหวู่จะยังคงค้นหาบนภูเขาหวู่หมิงต่อเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อรับรองความปลอดภัยของชาวบ้านที่นั่นมีคนรอดไปได้งั้นหรอเหอเหลียนหลงจิ่วคิดอยู่พักหนึ่งสมาชิกทั้งสามของครอบครัวนั้นอยู่ตรงภูเขาเว่ยหมิงหรือไม่ เว่ยจิงซวนเข้าใจความหมายของเขาที่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกคนพวกนั้นแต่ถ้าพี่ก้าวรู้ตัวตนของพวกเขาเขาอาจจะไม่สนใจมากนักคิดอย่างนั้นก็บอกตัวตนของพวกเขาออกมาเหอเหลียนหลงจิ่วขมวดคิ้วหลังจากได้ยินเขาจำได้ว่า ตั้งแต่เขาขึ้นครองบัลลังก์เขาได้มอบหมายให้หมอคนดังกล่าวเป็นหมอหลวงที่อายุน้อยที่สุดในสำนักหมอหลวงลองคิดดูตอนนี้ลุงคนนั้นค่อนข้างคุ้นเคยอยู่บ้างแต่พวกเขาทำให้เขารู้สึกไม่เหมือนคนที่ทำอะไรแบบนั้นได้พี่ก้าวเมื่อวันเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครข้าแน่ใจว่า เขาเคยเจอท่านมาก่อนเขาต้องมีจุดประสงค์บางอย่างในการช่วยท่านเมื่อวานนี้เราไม่ควรให้เงินพวกเขาและจี้หยกของท่านคนแบบนี้ไม่สมควรได้รับมันเลยข้าจะไปเอามาคืนให้ท่านพูดจบก็ยกเท้าออกเพียงแค่ยังไม่ได้หันไปทันใดนั้นหัวหน้าขันทีก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้ากังวลและรายงานด้วยความเคารพ ฝ่าบาทจริงเจ้าหยินมารายงานฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อวานนี้ในเมืองปกติดีแต่น้ำในรอบนอกเมืองสูงลิ่วพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนที่อยู่ติดกับแม่น้ำถูกน้ำท่วมหมดแล้วเหอเหลียนหลงจิ่วนั่งตัวตรงทันทีแล้วภูเขาวูหมิงล่ะ จิงเจ้าหยินกล่าวว่าเขาส่งคนไปสอบถามตั้งแต่เช้าวันนี้ตรงนั้นก็รุนแรงเหมือนกันในหมู่พวกเขาหมู่บ้านหลี่ฮันซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาวูหมิงนั้นร้ายแรงที่สุดเหอเหลียนหลงจิ่วพยักหน้ายกผ้าห่มขึ้นแล้วพูดว่าข้ารู้แล้วให้จิงเจ้าหยินรออยู่ที่ห้องโถงด้านข้างแล้วข้าจะไปที่นั่นทันที เมื่อคืนเขารู้สึกว่าฝนตกหนักไปหน่อยแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้พยะค่ะฝ่าบาทหลังจากหัวหน้าขันทีถอยออกไปเหอเหลียนหลงจิ๋วกล่าวว่าขณะนี้ประสบภัยพิบัติอย่างหนักเรื่องอดีตหมอนั่นช่างมันเถอะไม่ว่าเขาจะเห็นแก่ตัวหรือไม่ก็ตามเป็นความจริงที่เขาช่วยข้าไว้ เงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากนี้ทั้งสองไม่ได้เป็นหนี้กันอีกได้พี่ก้าวหลี่เจิ้งเรียกหัวหน้าของทุกครัวเรือนไปที่ถ้ำที่เขาอาศัยอยู่เพื่อหารือกันหนึ่งคือการใช้ชีวิตในวันข้างหน้าสองเพื่อปลอบใจกันและกันเกรงว่าพวกเขาจะรีบร้อนทำอะไรจบตอนที่สามสิบหกหลินหลานและมู่หลงควร ไม่ได้เข้าร่วมประชุมหมู่บ้านและพวกเขาก็ไม่มีอะไรทำเมื่อพวกเขาไม่มีอะไรทำตอนที่ท่านพ่อออกไปข้างนอกพวกเขาสองคนพี่น้องออกจากถ้ำพร้อมตะกร้าไม้ไผ่เช่นเดียวกับคนอื่นๆพวกเขาส่วนใหญ่ไปที่ภูเขาเพื่อหาอาหารต้องการเสี่ยงโชคดูว่าพวกเขาสามารถล่าสัตว์ขนาดเล็กหรืออะไรได้บ้างอย่างไรก็ตาม มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถขนอาหารจากบ้านมาได้ทั้งหมดพวกเขาส่วนใหญ่อยากจะลองเสี่ยงโชคดูโดยการล่าสัตว์ตัวเล็กๆพายุฝนทำให้น้ำท่วมข้าวเกือบทั้งหมดไม่สามารถที่จะกินได้การเก็บเกี่ยวของปีนี้จะได้รับผลกระทบแน่ๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าหวั่นวิตกติดต่อกันหลายวันไม่ได้กินเนื้อกินปลา ถ้าไม่ได้กินอาหารที่ดีผู้ใหญ่อาจดีหน่อยแต่เด็กอาจทนไม่ไหวครอบครัวของหลินหลานก็ไม่ได้ดีมากเหมือนกันแม้ว่าพวกเขาจะนำอาหารของพวกเขามาด้วยพวกเขาซื้อแค่สำหรับทานวันสองวันเพราะว่าบ้านไม้ไผ่เป็นแค่ที่พักชั่วคราวมันไม่ง่ายที่จะเก็บอาหารจำนวนมาก อีกอย่างพวกเขาคิดว่ายังไงพวกเขาก็เข้าไปในเมืองเกือบทุกวันอยู่แล้วซื้ออาหารไว้กินวันเว้นวันก็ได้การคาดเดาของผู้คนมันไม่แม่นเท่าสวรรค์หรอกฝนตกมาสามวันแล้วถ้าน้ำไม่ลดพวกเขาต้องหาทางรอดอื่นหลินหลานและพี่ชายสามเดินเข้าไปในป่าถึงแม้ว่าฝนจะตกติดต่อกันสามวันแล้ว แต่ต้นไม้ในป่าก็ยังเขียวชอุ่มอยู่มู่หลงควรเดินตามน้องสาวของเขาสายตามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังอันตรายพี่สามดูนั่นทันใดนั้นหลินหลานก็พูดเสียงต่ำและชี้ไปข้างหน้ามู่หลงควรมองตามนิ้วหลินหลานและทันใดนั้นกระต่ายก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาและดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นข้าไม่คิดว่าจะโชคดีขนาดนี้ ข้าได้เจอกับกระต่ายทันทีที่ออกมาในที่สุดวันนี้ข้าก็มีเนื้อให้กินแล้วอาหลานเดี๋ยวก่อนพี่สามจะจับเองหลังจากพูดจบเขาก็ถลกแขนเสื้อขึ้นและกำลังจะก้าวไปข้างหน้าหลินหลานหยุดเขาอย่างรวดเร็วกระต่ายนั้นระแวดระวังและอ่อนไหวมากจับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมู่หลงควรสงสัยว่าทำไมนางถึงหยุด และจู่ๆนางก็หยิบมีดออกมาและยิ้มให้เขาก่อนที่เขาจะทันถามว่านางกำลังจะทำอะไรเขาเห็นว่านางดึงมีดออกมาและหันไปทางกระต่ายโดยขว้างมีดออกไปเขาก็ตกตะลึงในจุดนั้นมีดเล่มนั้นติดอยู่ที่คอของกระต่ายและถูกฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหลินหลานยกหูกระต่ายขึ้นมาดึงมีดออกมาอย่างใจเย็น และพูดอย่างไร้เดียงสาว่าพี่สามเรามีเนื้อกระต่ายกินแล้วอาหลานเจ้าเรียนรู้เคล็ดลับนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันทรงพลังเกินไปแล้วข้าเคยเห็นท่านทำตอนที่ท่านฝึกกับอาจารย์พี่ใหญ่เห็นข้าสนใจเลยคุยกับอาจารย์ให้ข้าสอนข้าสองสามครั้งข้าแค่ลองทำดูแต่ไม่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จ มู่หลงควรตระหนักได้ทันทีโดยไม่ต้องคิดอาหลานช่างน่าทึ่งจริงๆพี่สามจะจัดการกระต่ายให้เจ้าเองตกลงเมื่อเห็นว่าพี่ชายคนที่สามไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติมหลินหลานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอาจารย์ของพี่ชายสอนนางจริงๆแต่นางยังเด็กในเวลานั้น และนางไม่สนใจเท่าไรโยนมันเล่นแค่สองสามครั้งและนางก็ไม่เคยแตะต้องมันอีกเลยนางได้เรียนรู้ทักษะนี้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนางเห็นว่าคนที่ใช้อาวุธลับในละครแต่งตัวหล่อมากนางจึงกลับมาสนใจมันอีกครั้งและขอให้พ่อแม่หาคนมาสอนปาลูกดอกให้นาง นางได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับมืออาชีพหลายรายการและได้ผลลัพธ์ที่ดีนางก็ขว้างแบบไม่ต้องคิดมากจบตอนที่สามสิบเจ็ด ตอนที่สามสิบแปดมีลำธารเล็กๆอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นพี่สามเดินไปที่นั่นหลินหลานก็กลัวว่าพี่สามจะกลับมาถามนางและทันใดนั้นก็รีบพูดพี่สามข้าขอไปเดินเล่นแถวแถวนี้นะพี่จะได้ทำงานง่ายขึ้นอย่าไปไหนไกลตกลงข้าจะอยู่แถวหลังต้นไม้ต้นนั้นมู่หลงควรเห็นว่ามันไม่ไกลจึงจะไปกับนาง แต่นางกลับมาก่อนที่เขาจะทันได้จัดการกับกระต่ายและกลับมาพร้อมกับสิ่งของมากมายเขาไม่แปลกใจเลยที่นางพบมะเขือเทศอีกครั้งทุกครั้งที่นางกางร่มออกไปล้างจานนางจะพบมันเสมอแต่เมื่อเห็นสิ่งอื่นเขาลุกขึ้นยืนทันทีและเปล่งเสียงอย่างตื่นเต้นมีข้าวโพดอยู่ที่นี่จริงๆอาหลานเจ้าหามันได้จากที่ไหนแม้ว่าข้าวโพดจะไม่อร่อยเท่าข้าวแต่ก็ดีสำหรับพวกเขาที่จะอิ่มท้องเขากังวลว่าจะกินอะไรอีกสองสามวันข้างหน้ามันอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีอีกแล้วเอามาหมดแล้วข้าวโพดเก็บง่ายทำง่ายข้าวโพดเป็นพันธุ์ใหม่มีรสชาติหวานและรสชาติดีมากข้าเชื่อว่าพวกเขาจะชอบมัน มู่หลงควรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้หลังจากได้ยินคำพูดนั้นจัดการกับข้าวโพดและกระต่ายและกลับไปที่ถ้ำระหว่างทางกลับพี่ชายและน้องสาวก็ได้พบกับชาวบ้านคนอื่นๆและชายหนุ่มบางคนก็อุ้มสัตว์ขนาดเล็กไปด้วยเมื่อเห็นสิ่งนี้หลินหลานรู้สึกโล่งใจเมื่อกี่นางคิดว่ามีแค่พวกนางที่โชคดี หากมีเพียงครอบครัวของพวกนางเท่านั้นที่กินเนื้อเกรงว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยมีคนที่เก่งเหมือนพวกเขาอยู่เมื่อมู่หลงเจ๋อไปพูดคุยเรื่องต่างๆเขาเห็นว่าลูกๆของเขาหายไปเขาได้ยินว่าพวกเขากำลังหาของกินอยู่และเมื่อเขากำลังจะไปตามหาเขาเห็นบุตรชายและบุตรสาวของเขากลับมาพร้อมอาหาร หลินหลานอธิบายสั้นๆถึงที่มาของสิ่งต่างๆมู่หลงเจ๋อไม่ได้คิดอะไรมากท้ายที่สุดมันเป็นของขวัญจากเหล่าทวยเทพที่มอบให้กับลูกสาวของเขาหากลูกสาวสามารถโจมตีมันได้ด้วยการขว้างมีดเพียงครั้งเดียวอาจเป็นเพราะโชคของนางจริงๆหรือความช่วยเหลือจากเหล่าทวยเทพก็ได้ หลังจากกินข้าวโพดที่ลูกสาวของเขาปรุงสุกแล้วดวงตาของมู่หลงเจ๋อก็สว่างขึ้นและเขาไม่สามารถหยุดชมเชยได้ทำไมข้าวโพดนี้ถึงแตกต่างจากที่ข้าเคยกินมามันมีรสหวานและนุ่มและไม่ทำให้ระคายคอเลยมู่หลงควรก็กัดและพยักหน้าเห็นด้วยจริงสิอาหลานเจ้าเก่งมากในการหาของ หลินหลานแทะข้าวโพดด้วยใบหน้าสงบภูเขาวูหมิงนี้เป็นภูเขาสมบัติไม่เพียงมีสมุนไพรรักษาโรคมากมายแต่ยังมีอาหารหลากหลายให้กินข้าแค่โชคดีมู่หลงเจ๋อหยุดชั่วคราวเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้นและมองไปที่ลูกสาวของเขาอย่างมีความหมายเมื่อเห็นว่าท่าทางของนางเป็นปกติเขาจึงไม่ถามอะไรอีก และไม่นานหลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จฝนก็เทลงมาอีกครั้งครั้งนี้ตกต่อเนื่องเป็นเวลา สองสาม วันอีกครั้งแต่ปริมาณฝนน้อยกว่าครั้งที่แล้วมากในวันที่เจ็ดที่อาศัยอยู่ถ้ำในที่สุดฝนก็หยุดและเมื่อน้ำในหมู่บ้านลดลงคนทั้งหมู่บ้านก็กลับบ้านของพวกเขาแต่ทุ่งนาถูกน้ำท่วมนานเกินไป และต้นกล้าทั้งหมดที่ปลูกก็เน่าเสียหายหลายคนเริ่มหว่านใหม่อีกครั้งแม้ว่าจะช้าไป สองสาม วันและส่งผลต่อการเก็บเกี่ยวแต่ก็มีให้เก็บเกี่ยวบ้างสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือฝนที่ตกลงมาอย่างรุนแรงจนหลายคนมีเวลาเพียงนำอาหารบางส่วนออกมาเมื่อกลับถึงบ้านอาหารก็ถูกน้ำท่วมหมดคนกินไม่ได้หมู่บ้านหลี่ฮัน ถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศซึมเศร้าและใบหน้าที่เศร้าหมองจบตอนที่สามสิบแปดตอนที่สามสิบเก้าแต่ความกังวลหมดไปสิ่งที่ควรทำยังต้องทำครั้งนี้ฝนตกหนักมาและไปอย่างรวดเร็วแต่สร้างความเสียหายหนัก แม้ว่าชายชราในหมู่บ้านจะบอกว่าฝนตกหนักเช่นนี้เกิดขึ้นได้ยากในรอบหลายทศวรรษแต่เพื่อให้ทันเหตุการณ์ลี่เจิ้งจึงพาชายหนุ่มไปขยายแม่น้ำให้กว้างขึ้นอากาศแจ่มใสและดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้าเมื่อมู่หลงเจ๋อพาลูกๆไปที่บ้านของหลี่เจิ้งในตอนเช้าหลี่เจิ้งกำลังกังวลเกี่ยวกับอนาคตของหมู่บ้าน ผลการเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้แน่นอนว่าจะลดลงและเขาก็ไม่รู้ว่าราชสำนักจะลดภาษีให้พวกเขาหรือไม่แต่ถึงจะลดก็ลดไม่ได้มากโดยเฉพาะน้ำท่วมคลังอาหารข้าเกรงว่าต้องรัดเข็มขัดเพื่อเอาชีวิตรอดหลังจากปลูกข้าวรอบใหม่เสร็จคนหนุ่มสาวและแข็งแรงบางคนในครอบครัวก็เริ่มวางแผนที่จะไปทำงานในเมือง แต่มีค่าเข้าเมืองห้าอีแปดบางคนเข้าไป สองสาม วันเพราะไม่รู้หนังสือไม่เพียงแต่หางานไม่ได้เท่านั้นแต่ยังเสียเงินไปหลายสิบอีแปดและเริ่มไม่มีใครอยากออกไป มีซือภรรยาของหลี่เจิ้งเห็นใบหน้าเศร้าของสามีทันทีที่นางเข้าไปในห้องหลักและนางรู้สึกไม่ดีไม่กี่วันมานี้สามีของนางนอนไม่หลับทั้งคืน นางเห็นได้ว่าทำไมเขาถึงกังวลเกี่ยวกับอนาคตของหมู่บ้านหลี่ฮันและพูดเบาๆพ่อของลูกมีแขกมาที่บ้านหลี่เจิงเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเห็นครอบครัวของมู่หลงเจ๋อกำลังมาเขาก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วมู่หลงควรรีบหยิบของขวัญจากตะกร้าไม้ไผ่และวางไว้บนโต๊ะ ลุงเจิ้ง ขอบคุณที่ดูแลพวกข้าในช่วงเวลานี้นี่เป็นของเล็กน้อยของข้าได้โปรดอย่ารังเกียจหลี่เจิงมองไปที่ห่อบรรจุและรู้ว่ามันคือขนมจากอยู่เซียงใจร้านติ่มซำที่โด่งดังที่สุดในเมืองหลวงและเนื้อสัตว์ที่อยู่ข้างๆเขามีน้ำหนักอย่างน้อยสามหรือสี่กิโลกรัมเขาไม่พอใจทันทีและพูดว่า อาเจ๋อเจ้าเอาเงินไปทำอะไรเอาคืนแล้วรีบไปเอาไปให้ลูกสาวเจ้าบำรุงร่างกายมู่หลงเจ๋อยิ้มและพูดว่าลุงเจิ้งช่วยพวกข้าไว้มากนอกจากนี้วันนี้พวกข้ามาที่นี่เพื่อจะขออะไรบางอย่างจากท่านหากท่านไม่ยอมรับข้าก็ไม่กล้าพูดข้าไม่รบกวนท่านแล้วทันทีหลังจากนั้นเขากล่าวความตั้งใจของเขา พวกเขาทั้งสามได้ปรึกษากันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเงินที่พวกเขาได้รับมาจะถูกใช้เพื่อสร้างบ้านและซื้อที่ดินเงินมีไม่มากนักแต่สามารถแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันได้หลี่เจิ้งกำลังฟังข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขากำลังจะซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านและรู้สึกสงสัยทันทีและพูดด้วยความประหลาดใจว่า เจ้าจะซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านมู่หลงเจ๋อพยักหน้าอย่างเชื่องช้าหลินหลานเห็นว่าพ่อของนางไม่สบายใจและเข้าใจว่าเขาอายที่จะบอกที่มาของเงินเงินได้มามันง่ายเกินไปและพ่อมีนิสัยซื่อตรงและเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกไม่สบายใจดังนั้นเขาจึงอธิบายแค่สั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้นบนภูเขาในวันนั้นให้เขาฟังนั่นสินะเราโชคดีนะหลินหลานพูดเบาๆดูเหมือนว่าคนดีจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจู่ๆหลี่เจิ้งก็นึกขึ้นได้และพูดอย่างจริงจังถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการหาใครสร้างบ้านเจ้ามีทางเลือกในใจของเจ้าหรือไม่พวกเราเป็นคนใหม่สำหรับที่นี่ และไม่คุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านดังนั้นข้าจึงขอให้ลุงเจิ้งช่วยหาคนที่ไว้ใจได้และสร้างบ้านที่เรียบง่ายแบบนี้หลังจากมู่หลงเจ๋อพูดจบหลินหลานก็ส่งพิมพ์เขียวให้หลี่เจิ้ง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขาคุยกันว่าจะสร้างบ้านแบบไหนและหลังจากคุยกันเป็นเวลานาน พวกเขาก็รับฟังความคิดเห็นของมู่หลงเจ๋อปฏิบัติตามประเพณีท้องถิ่นเหมือนบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านหลี่ฮันจบตอนที่สามสิบเก้า